คันก็สิยากอีหยัง คันส้มผักซื่อๆ แซ่บ เฒ่า ไปไสวะคือมีจิรีแต่มื้อนี้คือบ่มาถามหาสมปอกสมผักวะ คันเห็นเฮ็ดแซ่บเนี่ยเพิ่นก็ กินดีเมียก็ได้ เอ้า
เช้า หิวข้าวเว้ย
บ่ทันได้กินข้าวบ่
กินมันบ่แซ่บแหม ส้มผักเจ้าเบิดและบ่
กิน โอ้ยส้มผักข่อยมันก็เบิดเหลือข่อยกำลังว่าสิคั้นใหม่ติ
บ่กำลังสิคั้น
อ่า
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้กินมันสิเป็นไวอยู่บ่จะคั้นเป็นคามือเลยบ่
โอ้ยคั้นเขาเดียวก็เป็น จักหน่อยจังถ่ากินก็ได้
เออคันซั้นข่อยสิไปธุระนำบ้านก่อนข่อยลบมาข่อยจั่งสิมากินเจ้าสิคั้นเดี๋ยวนี้อยู่บ่
ก็สิคั้นได้นี่ล่ะข่อยดึงใส่อันพระถาดพระอันนี้คั้นไว้แล้ว
เออเฒ่า
สิเตรียมละ
คืออยู่คืออยู่สั่นคืออยู่
กำลังหมักไว้อยู่
ขนาดข่อยสิอดเอาข่อยลบมาข่อยจั่งสิมากินนำเจ้าเด้อ
เออเออเออ
ข่อยสิไปธุระนำบ้านก่อน กินข้าวกับส้มผักเจ้าคือสีแซ่บๆกินข้าวหลายๆแน่น่ะนะ
โอ้ยคันหูเนี่ยนี่บ่หาจะไปซื้อแนวกินดอก
อุ้ยคนยังจะคั้นส้มผักแซ่บไปขี้ลายปานนี้ก็คั้นส้มผักแซ่บอยู่ตัวละเนาะ
อ้ายเห็นว่าจังซี่สูตรเก่าสูตรโบราณตัว
โอ้ คันเฮ็ดแซ่บปานนี้เฮ็ดได้หลายข่อยสิใส่ถุงไปขายให้ซื้อเหล้าแล้วเฒ่าเด้อ
เออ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 ไป
โอ้ไปในบ้านก่อนไปในบ้านก่อนลบมาให้ได้กินได้
เออเออไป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 โอ้ย
เออไปก่อนไปก่อน
อยากกินหยังบ่อยากกินอยากกินส้มผักโอ้ยอิหยัง โอ้ยอยากกินหยังบ่อยากอยากกินขันส้มผัก ที่ยากอิหยังก็ละขันส้มผักซื่อๆ อ้ายน้ำมัน สุกนี่ล่ะเนาะใส่ก่อนเนาะ ขันก็สิยากอีหยัง ขันส้มผักซื่อๆ แซ่บ แซ่บแท้ๆงานนี้
เฒ่ามันเฮ็ดหยังล่ะน่ะมันยองอีหยังอยู่หั่น เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยังนั่น
คั้นส้มผัก
คั้นส้มผัก
เออ
อย่าบอกนะว่าเจ้าคั้นส้มผักแบบนี้ข่อยกินสุดเทื่อสุดเทื่อนั่น
แม่น เป็นหยังล่ะเรา เป็นหยังล่ะ
โอ้ย มึงเอาตีนนี่มาคั้นส้มผักให้กูกิน
ฮะ โอ้ยสุดยอด
โอ้ ยบักห่ามึงเอ้ย
เอา มันสมไว้ตัวเถา
โอ้ย ตาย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 กู
มันสมไว้ตัว
บ่ได้เฒ่าตายดอกเสื้อโลกน้ำตีนมึงสิเข้า
เอา
มันขึ้นได้จังได เอาตีนคั้นส้มผักให้กูกินมันขึ้นได้จังได
เอาขนาดตีนยังสมเนาะ มันก็เอาสารสมจากตีนละคัดลงไปมันก็สิสม
โอ้ยมึงจะเอาเอ็ดโอ้ คอกูแข็งกูสิหัก
เอา เอาแค่เขา
โอ้ยกินผู้เดียวมึงเลย
เอาเป็นละได้ดี โอ้ย เฮ็ดให้กินแล้วก็บ่อยาก โอ้ยอี ปอบเอ้ย